สวัสดีจ้า มื้อเช้านี้คุณยายไปอ่านในกูเกิลจ้ะ เพิ่นว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์จ้ะ มีวิตามินบี ซ่อยลดสิวลดฝ้า ให้หน้านุ่ม ให้มือนุ่ม และยังสามารถนำไปล้างผักผลไม้ได้จ้ะ ต้องเป็นน้ำซาวข้าวน้ำที่สองจ้ะ บ่ว่าสิเป็นข้าวจ้าวหรือข้าวเหนียวก็สามารถนำมาใช้ได้จ้ะ มื้อนี้คุณยายสิลองนำมาล้างหน้า ล้างหน้าตอนเช้าจ้ะ เพราะว่ามื้อคืนนี้เราแช่ข้าวไว้เนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้าเราก็มานึ่ง เราก็นำน้ำซาวข้าว น้ำที่สองเนาะจ้ะ คันน้ำแรกมันสิระคายเคืองต่อหน้าจ้ะ มานำน้ำที่สองมาล้างหน้า คุณยายสิมาลองล้างหน้าให้เบิ่งจ้ะ เราต้องทำเป็นสม่ำเสมอจ้ะ เพิ่นว่า <coughs> มาจ้ะ เรามาเริ่มล้างหน้ากันเลยจ้า หลังจากที่เราล้างแล้ว เราก็ <coughs> ซับหน้าให้มันแห้งจ้ะ อย่าเพิ่งล้างออกเด้อจ้ะ ถิ่มไว้ซะก่อน ถิ่มไว้จัก 10 15 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงจ้ะ แล้วเราค่อยไปล้างหน้าออกตามปกติจ้ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการทดลองเด้อจ้ะ คุณยายก็บ่ทันเคยเฮ็ดคือกัน เห็นว่าเรานึ่งข้าวซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ ส่ายข้าวซุมื้อ น้ำอันนี้เราก็เหลือทุกมื้อ ดีกว่าเราทิ้งจ้ะ คันผู้ใดขยันก็เฮ็ดสม่ำเสมอ ลองเบิ่งจ้ะ น้ำที่เหลือบ่จ้ะ เราก็เอามารดต้นไม้ได้จ้ะ รดหญ้า งามๆ ไปเลย หญ้าที่รดด้วยน้ำซาวข้าวคุณยาย ก็สิสดใส คือจั่งเพิ่นว่า ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ลองไปพร้อมๆ กันจ้ะ เดี๋ยวสักพักเราค่อยไปล้างหน้าออกจ้ะ ตอนนี้เราก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามปกติ